ไหว้สาคร
ครัับ
บ
เจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เฮาอยู่ที่ไหนครับ
เจ้า
ครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับเพจ ปี ไอ สองปันพาเที่ยวเนาะวันนี้เฮามาน่านใต้สุด หรือตีว่าฮ้องว่าอำเภอนาหมื่น เดิมชื่อว่าเมืองหิน
เจ้า
มาวันนี้เฮาจะมาทุกท่านนะครับ มากับวัดนาทะนุงครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีอายุอ่าถือว่าร้อยกว่าปีเนาะ
เจ้า
ต้องอื่นก็ขอแนะนำนะครับ อันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็วัดนี้ก็มีอายุมาเมินนะเจ้าสิ่งที่เราจะได้พอนะเจ้าอันดับแรกก็ขอเสนอพิพิธภัณฑ์ก่อนเนาะน้องทิวเนาะ
แนะนำแม่ได้จื
เจ้า อ้าวอ๋อลืมแนะนำต่อเก่าเจ้าจื่อ
ลือจื่ออย่างครับ
จื่ออันครูเจิดเจ้าครูพิณนภาเจ้าเกษียณอายุแล้วเจ้า
ครูเจิด อ๋อ
<laughs> เจ้าเดี๋ยวให้ครูทิวอู้ต่อนะเจ้า
ยินดีนั่งๆนะครับปะปาผมไม่เอวพอของดีในนี่มีอย่างอู้ไปโต้ยเตียวไปโต้ย
ได้เจ้า เจอ
ครับ
ได้ครับ
เลยเจ้าไปเลยเจ้า
ครับยินดีนะครับ
ครับ ป่ะ
ตรงนี้เราจะไปพอกันอย่างก่อนคะทิวดิ
อ่าอันนี้อันดับแรกนะครับที่เรามาหันมาถึงประตูหน้าวัดเราก็จะมีด้านหน้าสุดนะครับ
อ่า
ครับ
เป็น
อันนี้เป็นพระธาตุที่กำลังอ่า
ใช่ สร้างใหม่
สร้างใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของการจะยกฉัตรนะครับในเดือนธันวาวันที่สิบที่จะถึงนี้ได้รับเมตตาบารมีธรรมจากท่านพระครูบาน้อยอ่าพระมหาปายานวิจัยนะครับ
เจ้า เจ้า
ซึ่งเพิ่นได้สร้างและเป็นพระธาตุองค์สุดท้ายที่พระครูบา
ใช่
ได้สร้างไว้
ครูบาสร้างไว้
ก่อน เจ้าก่อนที่เปิ่นจะ
องค์สุดท้ายครับก่อน
อ๋อ
มรณภาพเนาะ
ที่ท่านพระครูบาได้จาริกธรรมไปที่จังหวัดนครพนมนะครับได้ทำการจำวัดที่นี่อยู่เป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ
ครับ
ได้วางศิลาฤกษ์แล้วก็บรรจุพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็คือจะรอยกฉัตรนะครับซึ่งอ่าทางคณะศรัทธาได้รับเมตตารูปปั้นของพระครูบาน้อยหนึ่งองค์นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มียอดฉัตรของพระครูบาจะทำการยกฉัตรในวันที่สิบธันวาคมครบหนึ่งร้อยวันการมรณภาพของครูบาพอดีเลยครับ
อืม จัดงานใหญ่เนาะ
จัดงานใหญ่ครับ
เจ้า
อ่า
มีการฉลองตัวเจ้า
ครับ
ครับผมเข้าใจว่ามันเป็นทรงแบบน่านเนาะ
อันนี้อันนี้ผสมผสาน
ผสมผสานเนาะ
อันนี้ถ้าว่าเป็นทรง
ระหว่างของพม่าหรือเปล่าเจ้าน่าจะใจของของผู้น่ะเจ้าของพม่า
อ่า
เออเปิ่นยึดของเจดีย์พระธาตุตรง
ของเจียงตุงปุ่นนะ เจ้า
ของไอ้อย่างสักตีอ่ะ
ค่ายของเจียงตุงเจ้าเนาะ
อันนี้เปิ่นพระครูบาเปิ่นจะบอกว่า
ของเจียงตุงมึงเหรอ
ใช่เจ้า
พระธาตุ
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆนะคะ
อ่า
คล้ายๆเนาะ
ใช่ค่ะแต่
ครับเป็นพระธาตุ
เพราะว่าถ้าเป็นหนังเจียงใหม่ก็จะ
ว่าใจของล้านนาเจ้า
ยึดตังดอยสุเทพ
เจ้า เจ้า
ถ้าเป็นลำพูนก็เปิ้นจะเป็น
อันนี้เป็นกึ่งพม่าเจ้า
กึ่งพม่าเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
แล้วไปไหนต่อครับ
ครับอันดับต่อไปผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชม
ไป
ในบริเวณนะครับ
วัดกันบ่
อ่าในบริเวณด้านในวิหารนะครับเนาะซึ่งด้านในนี่อ่าจะมีรูปปั้นพญานาคทั้งสองด้านซ้ายขวานะ
อ่าประตู
อ๋อนี่นะนี่นะ
ครับ เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าวัดนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างกับพญานาคตัวนะครับ
เจ้า
อ๋อ
อ่าทัศนียภาพของเราตอนนี้กำลังเหมาะนะครับ
เหมาะแท้
อ่าด้านทางที่ตะวันออกยังเห็นเทือกเขานะครับเทือกเขานะครับ
เจ้าบรรยากาศงามเจ้า
ๆนี่
ที่มีบรรยากาศดีสวยสดงดงามนะครับช่วงเช้าอากาศดีจะเห็นทะเลหมอกนะครับ
ครับ โอ้
อ่าแล้วก็ ด้านในนะครับ เชิญด้านในอ่าเชิญ
นี่คือ
ได้มาเยี่ยมชมนะครับ
ก็จะ
กราบพระพุทธรูปพระพระประธานเป็นพระพระประธานปูนปั้นนะครับที่อายุนักกว่าหนึ่งร้อยกว่าปีนะครับ ซึ่งได้รับการบูรณะนะครับเมื่อปีที่เมื่อสองปีที่แล้วนะครับเนาะได้มีการบูรณะติดคำแผ่นทองคำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับได้รับเมตตาธรรมจากพระครูบาน้อย
อ๋อครูบาน้อย
นะครับตีได้มาให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกโยมได้มาทำการบูรณะติดทองคำนะครับ
ครับ
อันนี้ก็พระประธานทั่วไปเนาะเขาจะห้องตามบ้านเมืองเดิมของเขาว่าพระหลวงพ่ออ่าศิลามงคลนะครับ
เจ้า
อ๋อ
จะเป็นจะเป็นงามนะเจ้าเป็นพระพุทธรูปที่งามนะเจ้าบ่มีเหมือน
ครับ
งานเป็นศิลปะแบบน่านเลยเนาะ
ที่ไหน เจ้า
แล้วพูดถึงว่าอันนี้ศิลป์มันจะมีพระประธานอยู่แล้วก็อันนี้มีเอ่อเปิดน้องว่าพระสาวกอยู่
เจ้าใจแล้วเจ้า
สองตน
เจ้า
สังเกตดูดีๆนะครับว่า
สังเกตก็จะ
สาวกนี่ครับถ้าพี่ไอ้เข้าไปใกล้ๆเนาะ
อ่า
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พระสาวกเนี่ยหน้าเหมือนคนบ้านนาทะนุงเพราะเปิ่นเอาขบเบ็ดหน้าคนตีงามที่สุดบ้านนาทะนุงในก่อนนั่นเนาะ
อ๋อตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
เปิ่นได้มาปั้นครับนี่ก็คือ
อันนี้คล้ายๆกับอาจารย์ก็
<laughs>
เจ้า
ไม่ครูอ่ะเหมือนเลยเฮ้ย
ครับ ครับเปิ่นบอกว่าจะเอาขบเบ็ดหน้าเนาะครับเนาะคนบ้านนาทะนุงนี่ได้มาปั้นเป็นหน้าพระสาวกนะครับเนาะถ่ายทอดมาอันนี้เป็นศิลปะปูนปั้นนะครับดั้งเดิมเป็นปูนต่ำนะครับเนาะด้านในก็บรรจุของมีค่านะครับแล้วก็พระประธานองค์นี้อายุก็ประมาณร้อยกว่าปีร้อยสี่สิบสองปีพร้อมกับสร้าง
อืมเหมือนเหมือน ครับ อ๋อ ครับ ร้อยสี่สิบกว่าปี
ร้อยสี่สิบกว่าปีนะครับ
โอ้โหมันธรรมดาเลยเนาะเนาะ
ใช่ครับนอกจาก
เจ้า
สร้างมาจากวัดมาก็สร้างอีกเลย
นี้ ใช่จริงๆแล้วก็จะมีพระประธานที่เก่าแก่ที่สุด
เจ้า
อืม
ก่อนหน้านั้นแหมหนึ่งองค์ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปเยี่ยมติดตามกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ด้านบน
พิพิธภัณฑ์เจ้าอยู่ตรงบน
ครับ
ครับ
ปุ่นเจ้า
เดี๋ยวผม
นอกนี้ก็จะมีหีบมีหออาเขาห้องว่า
ทีนี้เปิดห้องไหวอ๋อ
ตู้หีบธรรม นะครับตู้หีบธรรม
อันอันนี้ตู้หีบเนาะ
ตู้หีบพระธรรม
ภาษาหน้านี่เปิดห้องว่าตู้หีบ
ตู้หีบหีบธรรม
อ๋อหีบท
นะครับตู้หีบธรรม
แต่อันนี้
บรรจุ อันนี้ก็เป็นอันธรรมาสน์ครับ
อันนี้เป็นแบบใหม่เจ้า
อันนี้ธรรมาสน์นี่บางกรเนี่ยวัดนาฮานุงเขาจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้
ำอ๋อ
แล้วก็ได้ชำรุดไปจึงได้จำลองขึ้นมาแห่งใหม่
แต่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนแบบเดิม
ให้เป็นแบบเดิมนะครับซึ่งอันนี้ก็หลังตีผ่านมาก็คือเข้าพรรษาพระสงฆ์องค์เจ้าจะเทศทุกศีลครับ
อืม ครับ ครับ
ครับผม
อืมโอเค
อันนี้ก็จะได้ปรากฏเห็นดังอามีของฮักที่สุดแห่งชิ้นหนึ่งที่ท่านพระครูบาได้มอบไว้ให้วัดนาฮานุงอันนี้เป็นขันนะครับขันตีนเนาะครับเนาะ
ขัน
ขันแอลของเปิ่นเพราะว่าอันนี้เป็น
อ๋อ
ฝีมือของอ่าเป็นปูเป็นตาของครูบานะครับเปิ่นทำไว้แล้วอันนี้สังเกตดูว่าบางเล่มเนี่ยเปิ่นมีการซ่อมด้วยลายมือของเปิ่นเองนะครับแล้วก็
ครับ อ๋อ
มีน้ำต้นยานะครับของพระครูบาที่ได้มอบไว้ให้เปิ่นบอกว่าเป็นของที่เปิ่นฮักแหมชิ้นหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับก็ถือเป็นตัวแทนของพระครูบาครับ
อืม ครูบาน้อยเปิ่นครูบาน้อยเปิ่นมาเอาเป็นอุปถัมภ์ในที่นี่เนาะ
เจ้า เจ้า
ครับผมเพราะว่าถ้าในพื้นที่ของตำบลนาทะนุง
ครับ
ตำบลบ่อแก้วอำเภอนาหมื่นก็ว่าได้พระครูบา
อำเภอนาหมื่น เจ้าอำเภอ
ครับ
เป็นองค์อุปถัมภ์เกือบทุกที่เลยครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีหีบธรรมนะครับเนาะ ตู้ธรรม แล้วก็เป็นจันการจารึกใบลานนะครับ
อืม
ซึ่งปรากฏคำข้างแรกนะครับ คำว่าตำบลนาทะนุง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่สองพัน อ่า สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวให้แม่เจิดได้ถือไม้แป๊บนึงนะครับ
เนาะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปเปิดดูหนังสือให้นะครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องทิวไปเปิดพอนะเจ้า
เอามาสักเล่มก็ได้เนอะให้ดูให้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ
มันจะเป็นภาษาตัวเมืองเจ้าอันนี้เจ้า
ตัวเมืองแม่ครูอันครูอันได้ก่อน
อันเออบ่ได้แต่เจ้า ได้ต่อกะกะค่ะค่ะงะเออเจ้า
นี่ <laughs>
แต่ว่าถ้าจะรวมกันนักๆบ่ได้เจ้า
ครับสักเล่มก็ได้ครับ
ได้ครับ
เตรียมมันจะเป็นภาษาพระลานนาเฮานะภาษาเมือง ภาษากำเมืองที่เจ้านอกเพิ่นว่าเนาะ
ครับ ครับ
นี่ของห้องทำเป็นผูกนะครับ
ทำเป็นผูกอะ
ทำเป็นผูกนะครับ แล้วก็ผมมาค้นพบเห็นอย่างหนึ่งว่าบ้านนาทะนุงนี่เขากับอ่ามีของดีแตะนะครับตีเปิ่นได้รับอิทธิพลมาจากสมัยอ่ารัตนโกสินทร์เนาะ
เนาะ
อืม
บ้านเฮาเมืองเฮามีหีบ อันนี้เป็นทำทำใบลานนะครับเนาะจานด้วยใบลานนะครับ
อ๋อใบลาน
สมัยเก่าแล้วเจ้า
อ่าสมัยบะเก่าครับ
สมัยเก่า สมัยนะ
เวลาพระเพิ่นก็จะอ่านตามนี้เจ้า
อันนี้คือใบลานอยู่แล้วเนาะ
เจ้าใบลานเจ้า
ใบลานนะครับสังเกตแคบใบลานดีๆนะครับเป็นน้ำทองคำนะครับ
นี่เก่า อืม อื
นี่ครับเปิ่นจะ
ม
เคลือบไว้
ครูบาอาจารย์เปิ่นจะเขือบไว้นะครับ
เจ้า
แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้ก็พุดแล้วพุดแหมเจ้า
สังเกตดูนะครับตัวหนังสือเนี่ย
มันเก่าล่ำ
เป็นตัวหนังสือที่
อ๋อ
เจ้า
เหมือนของอยุธยาก่อครับ เหมือนคนภาคกลางก่อครับ
คล้ายๆเจ้าเนาะ
คล้ายๆเลย
ใช่
อ่าครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ดูภาพด้านในครับ
เออ ดูค่ะ
อืม
นี่ครับ
อันนี้นาคใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเป็นอ่าหนังสือนะครับ ปับสาที่ของห้องปับสานะครับเนาะ
อืม
อันนี้ใบลานนะครับ
เจ้า
อันนี้ปับสาซึ่งปรากฏอย่างต่างๆนะครับ
อืม
ซีรีส์การิยะเดือนนี้อ่าอันนี้เปิดได้แต้มไว้จะได้เขาสามารถที่คนรุ่นหลังสามารถอ่านได้เพราะเป็นคำภาษาไทยนะครับผม
อืมอืม
ครับผมนี่ครับ
อืม
แต่ก็ต้องรักษาไว้
นอกจากนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ สิ่งที่ปปมอนแมมอนบ้านนาทะนุงได้สร้างไว้ให้เฮาก็คือว่าตอนนี้เลยครับ บานประตู
นี่ค่ะ บ้าน
บาน
วิหาร
หน้าต่าง
ประตู
หน้าต่างวิหารที่เป็น
ตรงนี้เจ้า
ไม่ซักนะครับ บานใหญ่ที่สุดถือว่าในพื้นที่อำเภอนาหมื่นเฮาก็ว่าได้ครับ
อันนี้เจ้า
ปองไหน
ทุกปล่องเลยครับ
ทุกปองจะเป็นเป็นแบบนี้เจ้า
ทุกปองที่นี่เป็นห้องปองก่อน
ปล่องประตู
ปองเจ้า
ปองเหมือนครับ
ปล่องประตูหน้าต่าง
เป็นปองเจ้าปองหน้าต่างเนี่ยเจ้า
อ๋อปอง
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
จะ ลักษณะนี้ก็คือว่าเปิ่นจะแกะสลักนะครับ วิถีชีวิตนะ
เจ้า วิถี
อืม
ครับวิถีชีวิตของคนบ้านนาทะนุงเฮาเป็น
ชีวิต
อันนี้เนาะ
งานประเพณีปีใหม่จุดบั้งไฟสงน้ำพระ
เจ้า อันนี้นี่บ้านเฮาสมัยเก่าเฮาบ่มี อ่า น้ำประปานะเจ้าเนาะเฮากะ
อ
เฮากะตักืน้ำ
ม เคยก่อ
ครับ
เกยเจ้าเกยเจ้า
ครูเคยก่อ นี่
อันนี้เขาก็อู้ตรงๆเลยว่าเป็นงานฝีมือของคนท้องถิ่นแต่ๆเลยนะ
โอ้
คน
ครับ
แต่แต่
บ้านเฮาเจ้า
คนบ้านเฮาเลย
อิสลาปออุ้ยไม่อุ้ยสมัยก่อนเนาะ
ใจครับผม
เจ้าเจ้าใจมือนะเจ้าใจมือแล้วก็ใจอันนั้นเนาะ
อ๋อ เชื่อมือ ครับ
คิวแม่เคยหันเขาเจาะเจาะจี
แล้วก็ผมขออนุญาตเนาะอันนี้เห็นอย่าง
ครับผม
คิวไหม
หนึ่งบางคนบ่ฮู้จักนะครับ
ไหม
คืออย่าง
อันนี้ผ่านพระครูบาน้อยได้มาตานไว้ให้เขาห้องว่าตุงบอกนะครับถ้าไปตังหนึ่งตังใด
เดี๋ยว ตุงบอก
ตุงบอกครับ
อันนี้คือตุงและนี่คือบอก
ใช่ครับเปิดห้องบอกว่าเป็นการปูจาเห็นอย่างหนึ่งเขาห้องว่าตุงบอกเนาะถ้าว่าคนไทยนี่ก็คือเหมือนกับว่าอ่า
อ๋อ
เขาห้องว่าโคมระยะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับ
อืมโคมระยะครับ
ใช่ครับ
แต่บ้านเฮามันเป็นตุงบอก
แต่ถ้ามีประเพณีการตั้งธรรมเนี่ยบ้านเราจะใจหีบดอกไม้เป็นดอกไม้ปันดวงนะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
อันนี้จะมีตุงบอกตุงบอกนี่มีเฉพาะน่านหรือว่าเฉพาะที่ไหน
อ่าในอารยะผมเห็นจังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะครับตีใจตุงบอก
เออทิ้งใหม่นี่ผมบาหันนะ
ใช่ครับผมแล้วก็อันซีนเห็นอย่างหนึ่งเนอสังเกตพอดีๆนะครับอ่าในภาพในวิหารในวิหารของวัดนาทะนุงเนี่ยจะอู้ถึงเรื่องของอ่า
เชียงใหม่บ่มี
พระเวสสันดรนะครับ
ครับ
เป็นการฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ท่านตั้งแต่กันที่หนึ่งจนถึงกันสุดท้ายและภาพอ่าประจำปีนักษัตริย์ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับเสือตัวนี้จะมีมนต์ขลังถ้าเราเดินไปตั้งหลังเปิ่นก็จะเหลียวไปพอเดินไปตั้งหน้าก็จะเหลียวไปพอถ้าคนไหนมาจะถูกต้องมนต์เปิ่นนะครับเปิ่นจะแยงตัวเฮา
อ๋อแม่นแม่นแม่น
สังเกตดีๆนะฮะ
แม่นแม่นแม่น
นั่นถือเป็น
เขาจะปิกบ้านบ้านบ่ได้แล้วเนาะ
ใช
เขาจะต้องอยู่ที่หน้ามือนี้เนาะ
่
เจ้า
<laughs> ครับผม
<laughs> เอ อ
ครับอัน
อืม
อันนี้คือบ้านประตู
นี้ก็
ครับ
นี่ครับก็เป็นประตูนะครับนอกบ้านใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
อันนี้ป้านี่ก็ ประตู
อันนี้ก็ฝีมือรุ่นเดียวกับป่องก่อน
เจ้าเจ้า
ใช่ครับฝีมือ
คือจังคนบ้านเฮาเลยเจ้า
ครับ
ศาลาเนาะครับเนาะ
สลาบ้านเฮาเขาห้องสลาแกสลา
ศาลาคนบ้านเฮา
โอ้อันนี้ฝีมือนี่กว่าจะทำได้นี่ใจแปลงกันกี่คนอิสลานี่
เจ้า
ศาลานี่ลักๆมีศาลา
มีคนเดียว
คนเดียวครับ
ครับชื่อสลาอย่างไรครับนี่
อันนี้ศาลาอุ่นสุขสกุลครับ
สลาอุ่นก่อน สลาอุ่นเจ้า
สุขสุข อุ่นยังอยู่ก่อน
เปิ่นยังอยู่ครับคนบ้านนาบอนนะครับ
อ๋อ อุ๊ย
ตอนนี้มีภูมิลำเนาอยู่บ้านนาบอนนะครับ
ครับ
สลาอุ่น
หมดแล้วก็เนาในวิหารนี่นะ
ครับ
แล้วตั้งนอกนี่มีอย่างพองครับ
ตั้งนอกนี่เขาก็จังเหตุจะจะสังเกตได้ก็คือหนึ่งนะครับเขาหันหน้าไปตั้งปูนไปอ้ายสองคนอยู่บนปุ้นเขาห้องว่าโฮงกองครับ
ครับ อันนั้นหงกอง
โฮงกองนี่สร้างมาหลังจากมีวัดนาทะนุงแล้วก็สร้างโฮงกองขึ้นมากองนี่คือแต่ก่อนโฮงกองจะมีเห็นตีนี่คือเขามีหอระฆังเนาะอยู่ด้านบนกองนี่ได้จื่อว่านันตะเพลีครับ
อ๋อ ครับ ครับ
จับฉลกได้นะครับเป็นกองหลวงของวัดนาทะนุง
อืม ครับ
แต่ก่อนนี่เขาห้องว่ามีจติตำนานเล่าว่าบ้านนาทะนุงเนี่ยเป็นเศรษฐีครับ
ครับ
เพราะว่าจะได้นั่นเดี๋ยวเราไปพอพิพิธภัณฑ์
เป็น ป่ะ
ไป
อ่า
ในหอพิพิธภัณฑ์
นาทะนุงเศรษฐีนาหวายตีกองม่วนนี่นะครับ
เออเนาะไป
ครับ เปิดมีตำนานบ่
มีครับผม
อืม
แล้วก็มีของเก่าแก่ของเฮาไปได้ให้กูทิวอ่าให้พอ
ป่ะ โดยผมมาเลย
แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเวทีที่แสดงนิทรรศการองค์ความรู้อย่างต่างๆเนาะเวลามีการมีงาน ทุกอย่างเลยได้จำลองจากบ้านบะเก่าโบราณของคนบ้านบ้านนาทะนุงครับ
ครับ
บ้านนี้อายุร้อยกว่าปี
เจ้า
หลังนี้นะหมายความว่าหมู่บ้านนี่เนาะ
ครับ ที่จำลองให้ครับ
จำลองไว้
แต่ก็มีบ้านบะเก่ายังอยู่นะครับ
ครับ
เป็นบ้านของลูกเจ้าหลานลูกหลานเจ้าเมืองหิน
อันบ้านร้อยปีแต่อยู่
อ๋อ
บ้านร้อยปี
พุ่นเจ้า
ยังมีอยู่กะ
อยู่บ้าน
เจ้าไทยบ้านไทย
มีอยู่ครับ
แล้วเป็นบ้านบ้านบะเกาเนี่ยนะ
มีครับ
โอ้วันหลังเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผม
เดี๋ยวต้องให้
มาเลยเจ้าเดี๋ยว
ป้าผมมาเนอะ
คุณครู
ปาไปเป็นบ้านเปื่อนเลยเจ้า
คุณครูไทย
อ๋อบ้านร้อยปีเนี่ยนะผมเคยหันนะแต่เลยเนี่ยน่ะ
ส่งรูปให้ดูนะครับ ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้วันนี้บัตต้าเตอะ
บ้านร้อยปีจะมี สามจั้น
สามชั้นเลย
ทรงลักษณะหลังคาปัญญาแบบนี้เลยครับ
อ๋ออย่างนี้เลยนะ โอ้โหเข้าท่าเข้าท่า
ครับผมก็เลยจำลองมา
ครับ
จำลองมาเป็นเวที
เป็นว่าที่นี่มันมีของดีเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
และอันนี้คืออย่างครับ
ตอนนี้เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ ของบ้านนาทะนุงเฮาครับชื่อว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดนาทะนุงเฮาได้รับอ่ารางวัลบริหารจัดการที่ดี
อ๋อ ครับ
ใน การส่งเข้าประกวดของอปทนะครับได้รับรางวัลจากสำนักงานนายกรัฐมนตรี
อืม
ได้สร้างอาคารหลังนี้มา
ครับ
แล้ววัดของเฮานี่เป็นวัดที่มีประเพณีประจำปีนั่นคือซีเป็งเหนือเขาเขาห้องว่าตานเข้าใหม่หรือประเพณีสืบชะตาหลวงสืบชะตาเข้าวัดนาทะนุงครับ
ครับ ตาน อ๋อ
จัดเป็นเวลาสามวันสามคืน
เขาจะมีกันทุกปีเจ้า
สามวัน
ครับ
ช่วงไหนช่วงไหน
อ๋อถ้าว่าตีใกล้จะถึงนี่ก็เดือนเดือนมกราประมาณวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าครับ
มกราเนาะ โอ้ถ้ามีโอกาสก็จะมาแต่ว่า
ยินดีเลยครับ
เจ้ามาแล้วก็ม่วนก็มีว่าเบอร์กันสามวันสาม
เนาะ อืม ครับ เอาละเอาได้เวลาขึ้นไปพอเนาะ
เจ้าอันนี้ทิวแนะนำอันนี้ก่อนเป็นของมาเก๊า
ครับ
น้อง
ครับอันนี้เขาจะเห็นจากที่ผมได้รวบรวมไว้นะครับเนาะ
ครับ
เขาต้องมาไปดูจากด้านบนก่อนถึง
วิหาร
ป่ะป่ะ
จะซื้อตรงนี้ได้นะครับ
อ๋อป่ะป่ะป่ะ
ครับ
อันนี้เป็นของบะเก่าหมด
ของมาเก๊าเจ้า
กองนี่เป็นห้องว่ากองหยัง
อันนี้กล่องกล่องกล่องแอล
กองเอวตีหน้าในห้องกองเอวเนาะ
กล่องแอลครับ
เพราะว่าเป็นเอวเอวแค้วเหลือเกินเหมือนสาวน้อยเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับของไตอ่ะ
อ๋อแมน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 
อันนี้ผมขออนุญาตมาดูตรงนี้ครับเนาะเป็นภาพวิหารหลังเก่าของวัดนาทะนุงตี
ครับ
ที่เขา
อ่าชำรุดไปแล้วก็มีการบูรณะสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ
สำรวจไป เจ้า
อันนี้ดูจากว่าเมื่อก่อนนี่เราจะติดเป็นแก้วนะครับ
ครับ
แก้ว
แผ่นแก้วตามอารยะของเมืองน่านเฮานะครับเนาะอ่า
อ๋อ
ศาลาแก้วนะมาติ
สลาแก้ว
แล้วก็เราจะมีอ่า เมื่อก่อนนี่วัดนาทะนุงนะครับเนาะก็จะมีโบสถ์กลางน้ำนะครับ
อยู่
อืม
ซึ่ง
ตั้งหลังเลยเจ้า
อยู่ด้านหน้าวัดนี้นะครับเป็นสำนักโรงเรียนพระปริยัติธรรมเมื่อก่อน
แต่ว่าเขามันขีด
ครับ
ตัวเอง นะครับก็ได้มีแต่ภาพนะครับภาพ
อืม
บะเก่าตีหึหันและก็ลงเรือเป็นอ่า ในหูจ้างอย่างตนต่างๆ อันนี้แหมคำแหมอย่างหนึ่ง
ครับ อันนี้ก็คือมาจากวิหาร
เจ้ามาหาตัวนี้เจ้าตัวนี้หลังเก่าที่เขาติด
หลังเก่าครับ อันนี้ unseen ที่สุดนะครับ
อ๋อจากหลังเก่า
ผมขออนุญาต present เลยสวย
ได้เลย
สาวงามงาน
ตีเส้นเลย
สาวนาทนุง อันนี้เป็นฝีมือของปออุ้ยนันขนันหลวงกาวิจัยนะครับนามต้นสกุลแก้วกายา
ครับ
ได้แกะสลักสังเกตดูดีดีว่าเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม
สิ้นของหน้ามือ
อืม
นุ่งสิ้นจกเจียงแสน
ยังแสนนะคะ
ลายจกเชียงแสน
ใช่ครับ เปิ่นยืนลักษณะยืน อ้ายสังเกตก็ว่าถ้าไปที่ไหนกระจัง
อืม
เราจะหันแม่ธรณีเปิ่นนั่ง อันนี้เป็นยืนนะครับ
อ๋อแม่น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 
อ่อนแอนอรชร
ครับ
นะครับ คิ้วโกงงามงอนนี่คือเป็นศิลปะของคนบ้านนาทะนุงเฮาดั้งเดิมเลยครับ
ตะ
เจ้า
ผมบะเทียงเลย
อ่า
<laughs> ผมบะเทียงเลยว่าถูกต้องทุกประการเนาะ
ครับ
อ่ะ
อาเจนขออนุญาตเดินขึ้นมาด้านบนนะครับเนาะนะแล้วก็อยู่เคียงข้างผมแหมคนหนึ่ง
ป่า
อันนี้เป็นคุณแม่แหมท่านหนึ่งที่อยู่ด้วยกันตลอด
สวัสดีครับแม่ครับ
คุณแม่แมวครับเป็นผู้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในนี่ตัว
อ๋อ
ด้วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
ครับ
ครับวันนี้แม่แมวปาแอ่วด้วยกันเนาะ
ขอบคุณครับ ป่ะป่ะ
ครับ สังเกตด้านบนนะครับเราก็จะเอาประดับประดาที่ของมาเก่าที่เราได้อ่าจากวิหารหลังเก่าไป
ตีเฮาเอาจากวิหารหลังเก่า
นะครับ
แต่มันดูละเอียดเนาะดูดีแต่สมัย
อ๋
อ่า
ก่อนเขาบ่
อ
ใจอาร์ตเนาะของเราเสพเสพงานศิลป์ได้อาร์ตมากเลย
มีเครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ย ใช่
อันนี้คือศิลปะของคนสลามเก่าเนาะ
นะครับ
ใช่เจ้า
ใช่ครับ
ผมว่า
ด้วยเฮาบ่ได้มีอุปกรณ์อย่างตีว่าล้ำสมัยเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
นี่นี่
ใจมือล้วน
ครับ
และที่สำคัญครับไฮไลท์ของเรานะครับ ขออนุญาตเชิญเลย นี่ขออนุญาตเรียนเชิญอันนี้ท่านผอ.กองการศึกษา
สวัสดีครับ
ศาสนาและวัฒนธรรมท่านณัฐกมลตาน้อย
ครับผม
อยู่ในส่วนของอบตนาทนุงครับ
ครับผมยินดีนะนะครับท่านผอครับ
ครับเดี๋ยวให้ผอ present น้อยหนึ่งนะครับเนาะตีมาและตีไปนี่ครับนี่ครับเรา
<laughs> โยนไม่กันโยนไม่กันได้
<laughs> ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทะนุงได้รับรางวัล
ๆเข้าขาปีบ
ดีเลิศได้นะครับ ขององค์กรปสองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบริหารจัดการดีๆเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านการอนุรักษ์ศิลปธรรมและประเพณีจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้แสดงเรื่องของประเพณีประจำท้องถิ่นคือสืบชะตาเข้าครับ
ครับ
ได้งบประมาณมาทั้งหมดอยู่ สี่ ล้านบาท เพื่อจะได้มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นี้นะครับจัดตั้งองค์ความรู้ของเราไว้นี่ครับผมเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดเลยอันดับแรก
อืม โอ้ดี สุดยอดเลยนะอืม
ครับ ครับ
อ่ะท่านเชิญท่านผอไปตัวกันเลยเตลไปตัวกันเลยครับไปเตลครับเข้ากล้องเห็นหน่อยคือหนุ่มบ่าวเชียงใหม่บ่าวตั้งพวก
ครับ ครับ
แป่ตั้งแป่ตั้งลำปางเชียงใหม่ได้หันมาสาวน่านเป็นงามเนย อืม
ครับ อันดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านได้มาหันมาพอนะครับ
ครับ
พระพุทธรูปนะครับ ประธานองค์เดิมนะครับ
ครับ
ของวัดนาทะนุงนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ซึ่งเป็นศิลปะของท่านพระครูพระครูบาชัยทัตนันตภิคุ
ครับ
วัดนาหวาย เมื่อก่อนวัดนาทะนุงกับวัดนาหวายเป็นศรัทธาอันเดียวกันนะครับ
อ๋อ
จนหลังจากนั้นมาตั้งแต่ป่อแสนหลวงมณีจักรได้ขุดถนนเชื่อมให้บ้านนาทะนุงไปถึงบ้านหนองบัว
ครับ
มีตางข้ามมาหากันและได้มอบพระพุทธรูปองค์นี้เป็นศิลปะที่งามที่สุดก็ว่าได้ของนาหมื่นเพราะหนึ่งมีชายผ้าทิพย์ที่งามที่สุดครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พระพุทธรูปที่สำคัญของวัดนาทะนุงเฮาเนาะที่ทุกคนได้มากราบได้ไหว้ได้สา
อืม
ถ้าถึงเวลาบ้านฮ้อนเมืองไห้ฝนบ่ตกตามฤดูกาลก็จะอัญเชิญพระพุทธรูปอยู่ในทรงจตุรมุขทั้งสี่ด้าน
ทั้งสี่ด้านเลย
ด้านนี้ครับผม ออกมาแห่ให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองสงน้ำและ
อ๋อหันนะครับ ครับ
ทุกวันที่สิบเจ็ดเมษา
อ
จะเอาพระพุทธรูปองค์นี้ได้ไปฮื้อกับคนทั้งอำเภอนาหมื่นได้มาสงน้ำสักการะครับ
ืม ครับ
ครับ
อันนี้เป็นฮีตฮอย
ใช่ครับ
อืม
แล้ววัดนาทะนุงเดิมชื่อว่าวัดศรีลามงคล เพราะคำว่าศรีลามงคลเกิดจากอย่างครับ เกิดจากแผ่นจารึกนะครับพี่ไอ้เหยจารึกตรงนี้นะครับ
อื
มีประวัติการสร้างวัดจากเจ้ามหาชีวิตโป่งน้ำหินดินทรายไม่ตันไม่กว่างไม่จิ๋ม
ม ครับ
สร้างวัดหลังนี้ขึ้นมามีทั้งหมดเจ็ดสิบหกหลังคาหรือตูบน้อย
อืม ครับ
นำโดยป่อแสนหลวงอ่าที่เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ทำไมทำมาถึงว่าวัดนาทะนุงเมื่อก่อนชื่อว่าวัดศรีลามงคล
อ๋อ ครับ
หรือศิลามงคล เพราะเป็นเมืองหน้าด่านของจังหวัดน่านที่เจ้ามหาชีวิตเมืองน่านทุกพระองค์จะไปบางกอก จะต้องเดินผ่านตรงนี้ทั้งหมด เพราะตรงนี้จะมีหนึ่งหน้าด่านหรือด่านประตูด้านใต้ชื่อว่าด่านศรีลามงคล
ครับ
ถ้าปีอ้ายเดินมาตุกี้อ้ายบอกว่าพักอยู่ศาลาตำบลสถานอันนอกห้องว่าประตูใจยสถานมงคลของอำเภอนาน้อยหรือเมืองง่วนะครับตุกี้อ้ายบอกว่าอ้ายอยู่บ้านศาลา
อืม
สังเกตว่าทำไมถึงบ้านศาลา เพราะเจ้ามหาชีวิตเปิ่นจะมากินข้าวงายตรงนั้น มีศาลาหลวงฮับเจ้าครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เปิ่นจะเดินทางมาก่อนจะเข้ามาในเมืองนี่เปิ่นก็จะมีการที่จะมาพักกินข้าวตอนนะครับคือ
ครับ ครับ
ศาลาม่อนศาลาปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว และก็เจ้าพญาเมืองหินทุกทุกองค์แปดสิบปอแสนหลวงอย่างต่างๆ
อืม ครับ
จะถือดาบไปฮับ อันนี้ตามข้อมูลของปีมหาสุริยนต์ที่เขียวหรือคุณครูหนันยนต์
ครับ
นะครับ เปิ่นได้รวบรวมองค์ความรู้ใครหันก็เข้าว่าตาเมืองหินเฮาเป็นอย่างไร
ใครหันกะ ป่ะ
ตาเมืองหินเฮาหรือใบผ่านทางพาสปอร์ตบะเก่าครับ
อันนี้นะ
อันนี้เปิ่นเป็นพาสปอร์ตบะเก่าเปิ่นบอกว่าใบผ่านด่านเขียนที่ว่าราชการเมืองหินบริเวณน่านใต้
อ๋อ
เมื่อวันที่แปดตุลารัตนกศก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โดยมีโดยพ่อเมืองแสนหลวงมณีอนุญาตให้ลูกแคว้นนายกาวิจัยไปธุระค้าขายแขวงเมืองฝ่ายใต้
อ๋อ
ถือเป็นเมืองฝ่ายเปิ่นบอกว่าเป็นเป็นอ่าคนของเจ้า
ครับ
ให้ปลอดภัยเปิ่นเลยให้พาสปอร์ตและสังเกตดูตาของเมืองหินครับปัจจุบันนี้ผมพยายามตีสืบหาแต่บ่มีให้แล้ว
ครับ กานี่นะ เดี๋ยวผมขอถามก่อนนะนี่ขนาดย่อคือใหญ่
อ่านี่ขยายใหญ่ขึ้นครับ
ขยายใหญ่ ไปมันจะมอกฝ่ามือก่อน
ขนาดเล็กใช่แล้วครับไอ
อ๋อ
อ่า
อ๋อเก็บของดีไว้เนาะ
ใช่ครับแล้วก็ตู้นี่ก็เป็นตู้ถึงตู้หนึ่งนะครับสองตู้แล้วครับเนาะ
ครับ
ที่พระครูบาน้อยเปิ่นได้อนุญาตนะครับ มอบของอ่าจากพิพิธภัณฑ์วัดถ้ำมามอบไว้ให้
ครับ
นะครับมันจะมีของตีเปิ่นขุดค้นได้จากถ้ำเชตวันตัวนะครับเป็นอ่าในยุค ยุคหินนะครับเนาะยุคหินนะครับเนาะเรามีเรื่องของอ่าเครื่องปั้นเครื่องเคลือบดินเผาโบราณตัวนะครับ
ครับ อืม
ครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเป็นองค์ความรู้ในการประวัติศาสตร์ว่าบ้านเฮานี่มีผู้คนมาตั้งรกรากปักฐานมาตั้งแต่อดีตแล้วครับ
ครับ
ครับผม
โอเคไปต่อไป อันนี้ก็ สภาพโดยทั่วไปในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ใจครับ
จะเก็บรวบรวมต่างๆไว้เลย อ๋อถามได้เลย
อ๋ออันนี้ขอขออนุญาตนำเรียนให้เป็นไฮไลท์แห่งอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ท่านพระครูบาน้อยได้มาถวายไว้ให้วัดนาทะนุงซึ่งได้รับ การอ่าถวายจากเจ้าเจ้าเจียงตุงชื่อว่าพญาลวงเล่นฟ้าครับพญาลวงครับ
เอาเห็นรอบนึงเหรอ
งามแต่งามตักงามนักงามหนางามเหมือนพญาลวงเล่นฟ้าเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อันนี้พญาลวงครับที่เกิดเป็นฟ้าแมบเนี่ยอันนี้ของห้องพญาลวงเป็นความเชื่อของชาวเจียงตุงเนาะครับเนาะ
พญาหลวง ครับ
อ่า
อ
อันืนี้สังเกตว่านี่คือของของไทยเขิน
ม แม่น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 
อ่าเครื่องไทยเขินก็มีนะครับ
ไทยเขินตี
บ้านเขาห้องแอปแดง หน้าหมื่น
น้ำหมื่นมีกอดไทยเขิน
หน้าหมื่นแอปแดงเป็นห้องแอปแดงเนี่ยครับขันหมากแอปแดงเนี่ยครับ
แอปแดงห้องแอปแดง อ๋อ
ใจเลยครับ เพราะหน้าหมื่นของเฮามีชาติพันธุ์ที่อ่าค้นพบได้คือหนึ่งไทยยวนบะเกาครับนอคนไทยลื้อนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีชาติพันธุ์ไทยลาวเนาะครับเนาะเพราะเฮาอยู่ใกล้กันนี่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรวบรวมสิ่งสำคัญที่ขุดค้นได้ที่เก็บรักษาที่ได้รับการบริจาคครับอ้าย
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็นแผ่นภาพตีนักเรียนนักศึกษาจะมาสืบค้นแหล่งความรู้เรื่องประเพณีสืบชะตาเข้าประเพณีปีใหม่เมืองนะครับ
ครับ
เขาจะหันเลยนะครับอันนี้ตู้ทุกตู้จะมีเจ้าของและเปิ่นก็จะมีกุญแจไว้ที่มือถึงเวลาเปิ่นจะเอานิทรรศการมาจัดมายืมได้
อืม เจ้าของแต่แต่ของในนี่ก็จะเปิดคนเดียว
เปิดคนเดียวได้
ดูแลคนเดียว
ดูแลคนเดียวครับเป็นเหมือนกับว่าเรามีส่วนร่วมกันทั้งอำเภอทั้งชุมชนนะครับ
อ๋อ ทุกตู้เลยเนาะ
ทุกตู้ครับสังเกตก็ครับอันนี้เป็นผ้าลายหน้าหมื่นนะครับ
อ๋อ นี่นะ
เป็นผ้าสิ้นลายหน้าหมื่นครับ
ลายนาหมื่น
ใช่ครับผ้าสิ้นลายหน้าหมื่นทัดจากตีผอไปแหมน้อยของห้องว่าสิ้นม่านลายหน้าหมื่นครับสิ้นม่านหน้าหมื่นเฮา
นาหมื่น
มาก่อนนี่ อายุนักและที่สำคัญที่สุดผืนเล็กๆนี่เป็นสิ้นตีบเขาใส่ไปโรงเรียนบักเก่าครับนี่
สมัยก่อน
สมัยก่อนครับอันนี้อายุร้อยกว่าปีแล้วครับ
นี่นะโอ้บะเก่าแตะ
นี่สินปองร้อยกว่าปี เศษน้อยๆนะครับ
โอ้
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้ก็จำลองวิถีชีวิตเนาะปัจจัยแอลสาว
ครับ
ดีดปิ้นปั่นไฟนะครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะที่นี่อันนี้เป็น ไม้หมอนนะครับ
อ๋อไม่หมอน
อ่าไม้หมอนนะครับมีปุงใส่ผ้า
ครับ
ของบะเก่าครับ
ก่อนถ้าใจไปแอลสาว
โอ้บะเก่าแตะเลย
ใช่ครับ
ต้องต้องจ่อยมาเจ้า
ครับ
จ่อยลงกองมาแล้วสาวก็จะอยู่ขำท่าก็คือปั่นฝ้ายเนาะน้องทิวเนาะแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
ตะเกียงวางตั้งข้างๆเวลาบ่าวมาก็เอาตะเกียง
ครับ
ให้คุณแม่สาธิตอย่างสักหน่อยครับอ่ะคุณแม่เจิญสาธิตให้พอลักษณะลักษณะนะครับ
ล็อกเสาน้อยนะเจ้า อ๋อ
ครับผม
สาธิตเนาะ
สาธิตนั่งสาธิตให้พอนะครับเนาะเดี๋ยวไอจะได้
ครับ
คือเป็นลักษณะนี่เจ้า
กวาดภาพภาพไปดูรอบๆได้นะครับ
มันก็จะลักษณะจีอี้เจ้าก็คือแต่นี่เขาเหยียดมาได้เนาะตีนเขาจะต้องเอาหย่ำตัวนี้แล้วก็ตีนเขาก็ดึงฝ้ายแล้วก็จะนั่งปั่นฝ้ายล้อ
อ๋อ อ๋อ
อ่าบ่าวก็จะจ้อยมาเนาะน้องทิวเนาะ
ใจครับ
แล้วสาวก็จะจ้อยตอบอันนี้คนเฒ่าอีแม่อีป่อเราให้ฟัง
อืม
แล้วถ้ามาปุ๊บก็จะเอาตะเกียงตัวนี้เขารับเก้าเสาก็จะอู้กันอู้ภาษาข่าวภาษาเครือเจ้า
แน่
อืม
ครับผม
เอาแล้วเนาะ
เอาละพอเป็นตัวอย่าง
<laughs> ใจแล้วครับผม
พอสังเขปสรุปแล้วนะครับอันนี้คือพิพิธภัณฑ์นี้เปิดทุกวันก่อน
พิพิธภัณฑ์เปิดทุกวันให้บริการทุกวันแต่ว่าอาสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าได้ครับครับ
ครับ ถ้ามาเป็นพอคณะก็ได้
ติดต่อทางเจ้าวาด
ติดต่อผ่านไหน
เจ้าวาดวัดได้
ทางอบตนะ
อบตนาทนุงครับ
อ๋อครับแต่ถึงสองตีเจ้าอาวาสและก็อบตนาน้อยเนาะ
ไปถึงสองปี
ไม่ก็
ได้ นาทนุง
นาทะนุงอัน
ใช่ครับผม
ท่านผมจื่อผิดแล้วท่าน
ครับผม
<laughs> พอเป็นอย่างเนาะ แต่ว่าอ่าอันนี้คือสามารถสนใจเข้ามาพอกอยในวัดที่ใด เนาะ
ใช่เลยครับผม
ตอนนี้เรียบร้อยหมดทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนาะ
อ๋อถามว่าตอนนี้ถ้าองค์ประกอบในพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจริงๆห้องข้างล่างอนาคตข้างหน้าเป็นห้องแกลเลอรี่อาร์ตวิถีชีวิตของคนนาทนุงนะครับผมได้รวบรวมภาพไว้เยอะอยู่แต่บ่สามารถนำได้ยังขออนุญาตย้อนไปนะครับวิถีชีวิตของชาวประมงปากนาย
อ๋อ ครับ
เปิ่นบอกว่า
อืม
unseen เห็นอย่างหนึ่งคือ ประมงน้ำจืดบนภูเขามีแห่งเดียวในจังหวัดน่านคือหมู่บ้านประมงปากนาย
อืมอืม อ๋อ
นี่ครับวิถีชีวิตชาวประมงปากนาย
ยังมีอยู่
พอเขาได้ฮับภาพเยอะครับเขาจึงอยากได้ภาพเนี่ยทำเป็นห้องแกลเลอรี่อาร์ต
ครับ
ครับตีนำเสนอภาพแห่ง
อืมโอเค
นะครับ
ถ้ามีโอกาสต่อไปถ้ามาได้ถ้ามันได้เรียบร้อยเลยก็ จะได้มาเก็บบรรยากาศฮื้อแหมเนาะ
ยิน ยินดีมากเลยครับผม
อ๋อ หมดแล้วเนาะวันนี้นะ
ครับผม
ต้องขอบคุณหนาน
ครับ
นานยังครับ
ผมนัททิวครับ
แนะนำตัวผอยังครับ พออย่างบอกโอ้ก็ได้
ผอณัฐกมลตาน้อยเจ้า
คุณครู
ครูเจิดเจ้า
ครับ วันนี้ผมในนาม สองปันพาเที่ยวนะครับ และคณะและก็ทททจังหวัดน่านเนี่ยต้องขอบคุณทุกท่านที่มาให้ข้อมูลนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาเยี่ยมเนอร์ นะครับ
ครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับครับทุกท่านทุกคนโดยขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม